สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะนะคะ สวัสดีพี่น้องทุกคนกันแล้วกันเด้อนะคะ มื้อนี้สาวแจ๋มมานะคะ ออนซอนเบิ่งนี่เป็นหยังพี่น้อง ข้างบักบวบข้างบักแปบนะคะ อยู่นำกันเลยนะคะ พี่น้อง หลายคักนะคะ นี่ จะมีแมลง พุ่นนะ ตอมดอก <laughs> นี่นะคะ เป็นธรรมชาติเลยค่ะพี่น้อง เป็นธรรมชาติดีดีนะคะ นี่เบิ่งเป็นหยังเนาะนะคะ แมงเพิ่นตอมดอกนะคะ นี่นะจ๊ะ ออนซอนค่ะพี่น้อง เบิ่งนี่เป็นหยังเพิ่นยอดอ้วนรั่วอยู่นะคะ ขึ้นเทิงต้นดูกระพองกัน โอ้ย เบิ่งแน่พี่น้องนะ ออนซอนหลายนะคะ มื้อใดสาวแจ๋มก็เก็บเอา เก็บเอา แฮ่งเก็บก็แฮ่งโป่งค่ะพี่น้อง โป่งหลายนะคะ นี่เบิ่งนี่เป็นหยังนะคะ โอ้ย กำลังเป็นดอกค่ะพี่น้อง เป็นหน่วยแล้วก็หลายอยู่ค่ะ แต่ว่าสาวแจ๋มนะคะ กับหน่วยได้หน่วยบ่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าบางหน่วยมันซ่อนอยู่ทางใน เฮาก็หาบ่เห็นนะคะ นี่นะคะ อุ้ย ออนซอนหลายค่ะพี่น้อง พุ่นนะคะ ผักบุ้งก็เกิดหลายคือกันนะจ๊ะ โอ้ย สมาเท่าเครือ <laughs> ยอดแปบค่ะพี่น้อง โอ้ย เท้าเครือไปทั่วทิพย์ทั่วแดนนะคะ เฮ็ดข้างไปนำกับบ่ทัน มันหาไม้ให้กับบ่ทัน เพราะว่ามันนั่นหลาย พุ่น อยู่นำกันกับบักบวบค่ะพี่น้อง ยอดแปบ ยอดบวบอยู่นำกันเลยนะคะ นี่นะคะ อยู่กองไม้กองฟืนนี่ก็ขึ้นเต็มอยู่ค่ะพี่น้องนะคะ นี่นะคะ มาเบิ่งบักฮุ่งค่ะ สาวแจ๋มปลูกไว้ค่ะพี่น้อง กำลังเป็นหน่วยดกค่ะพี่น้อง นี่นะจ๊ะ นี่นะคะ โอ้ยนะคะ ใกล้สิพอตำแล้วค่ะพี่น้อง สาวแจ๋มปลูกเองค่ะ ปลูกหว่างเดือนมกรานะคะ บักฮุ่งพันธุ์เตี้ยเพิ่นว่า แต่ว่ากะบ่แม่นเตี้ยดอกพี่น้อง มันก็สิสูงอยู่ดอกนะคะ มันกำลังยืดกำลังหยังอยู่ ก็เริ่มเป็นหน่วยน้อยเรื่อยๆค่ะพี่น้อง นั่นจ้ะ ใบแห้งนี่ก็สาวแจ๋มก็ว่าให้ได้ถอดออก พี่น้อง เป็นไข่ นี่นะคะ เบิ่งตะไคร้ค่ะพี่น้อง ตะไคร้หลายหลายนะคะ ตะไคร้นะคะ พ่อบ้านของสาวแจ๋มเพิ่นเอามาปลูกไว้ กำลังงามนะคะ กำลังงามเลยพี่น้องนะคะ นี่นะคะ สำหรับสระนี่ค่ะพี่น้องนะคะ เป็น เฮาบ่ลอกเป็นหนองใหญ่นะคะ เพราะว่ามันจะมีไฮ่นาอยู่ในนี่อยู่พี่น้อง วู้นกล้านะคะ พี่น้อง พี่น้องเบิ่งกล้านะคะ อันที่ห่างๆอยู่ตรงนี้ก็คือเป็นข้าวหว่านค่ะพี่น้อง พอดีกล้ามันเหลือ ที่หว่านกล้ามันเหลือก็เฮ็ดเป็นข้าวหว่านนะคะ อันเขียวอึมซึมอยู่พุ้นล่ะพี่น้อง <laughs> เขียวอึมซึมอยู่พุ้นล่ะนะคะ นี่นะคะ เมื่อวานพ่อบ้านมันก็สูบน้ำใส่อยู่นะคะ นี่งามหลายพี่น้องนะคะ เป็นธรรมชาติค่ะพี่น้อง เป็นธรรมชาติดี นี่บักฮุ่ง อันนี้อีกพันธุ์หนึ่งค่ะพี่น้อง เพิ่นบ่รู้ว่าเพิ่นเอิ้นพันธุ์หยังดอกนะคะ แต่ว่าเห็นเพิ่นเอิ้นว่าบักฮุ่งเตี้ยกับบักฮุ่งเตี้ยนำเพิ่นมันก็เตี้ยอีหลี อันนี้ต้นนี้สาวแจ๋มปิดไปตำแล้วน้อยนึงแล้วค่ะพี่น้อง <laughs> อยากกินตำบักหุ่งหลายปิดตั้งแต่น้อยๆอยู่พุ้น <laughs> นี่นะคะ เฮาสิปลูกต้นพริกแซมนำค่ะพี่น้องนี่ ต้นพริกแซมนำอยู่นะคะ สาวแจ๋มปลูกไอ้บักพริกแซมนำพร้อมนี่ ตะไคร้แซมนำพร้อมค่ะ หลายค่ะพี่น้อง พืชพันธุ์ธัญญาหาร ผักบุ้งก็บ่อึดค่ะ หลายคักแน่นะคะ เป็นต้นฮุ่งต้นอิหยังก็หลายอยู่ค่ะพี่น้อง ปลูกไว้ ปลูกไว้ สิ่งใดที่มันกินได้คือเฮาปลูกเลยนะคะพี่น้อง บักพริกนี่ก็ได้เก็บหลายแล้วค่ะ ต้นน้อยๆแน่ๆ ก็ได้เก็บหลายแล้วนะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นบักฮุ่ง เอ้ย เป็นกล้วยพันธุ์นั่น เพิ่นเอิ้นพันธุ์พระราชินีบ่พี่น้อง ที่ว่าหวียาวๆ ไอ้เครือยาวๆนั่นน่ะ แม่อยู่บ้านเพิ่นเอามา เห็นเพิ่นเอาไปขายนะคะพี่น้อง ยามเวลามันหน่วยสุกหน่วยแก่แล้วนะคะ ได้เทื่อละ 20 หวีพุ้นเด้ 10 กว่าหวีนะคะ 15 หวีจังซี้พี่น้องนะคะ นี่บักพริกค่ะพี่น้อง สาวแจ๋มก็ยังบ่ทันได้เก็บอยู่ค่ะ เก็บกินบ่ทัน นี่นะคะ เก็บกินบ่ทันค่ะ นี่กล้วยพันธุ์พระราชินีที่ว่าต้นใหญ่ๆ ทึกๆ นี่แหละพี่น้อง อันนี้เป็นต้นน้อยมัน เอาหน่อน้อยมาปลูกค่ะพี่น้องนะจ๊ะ ทางนี้นะคะพี่น้อง พ่อบ้านเพิ่นเห็นอยู่ในคลิปวิดีโอของช่องช่องหนึ่ง เพิ่นบอกว่า ให้เอาฮากเอาเหง้ามันแม่พี่น้องนะคะ ขุดเอาแค่ว่าบ่แม่นหน่อเด้นะคะ เพิ่นบ่ได้เอาหน่อมาปลูก เพิ่นสิเอาแบบ เอาฮากงุ้มลงดินแม่ค่ะ เอาหน้าของท่อนกล้วยนี่ คือตัดจนสุด แล้วก็งุ้มลงดิน เวลานั้นมันก็สิเกิดว่าซั่น ก็ได้ผลของเพิ่นอีหลีนะคะ ตัดเอาไอ้นี่ ท่อนฮากมันแม่ค่ะ ท่อนสุดๆ เลย ก็คือบ่มีตอ บ่มีหยัง บ่มีตอต้นกล้วยเลยนะคะ เอามาลองเพิ่นเบิ่งว่าซั่นว่า ก็ได้ผลของเพิ่นนะคะ ขึ้นมาได้สองต้นนะคะ นี่มันจะมีพริกอีกต้นหนึ่งค่ะพี่น้อง ดกดก พอหน่วยรุ่นแรกที่สุกแล้วนะคะ อันนี้คือจ่อหน่วยขึ้นมาเลยค่ะพี่น้อง นี่นะคะ นี่นะคะ เป็นหน่วยน้อยหน่วยซ้อนขึ้นมาเลยค่ะพี่น้อง นี่นะคะ ดกเด้นะคะ ดกดก สาวแจ๋มเก็บกินนำ ขนาดต้นเดียวเด้ค่ะพี่น้อง บักพริกต้นเดียวแล้วเบิ่งสูงหายสูงขาดพุ้นนะนะคะ นี่บักพริกต้นนี้สูงคัก <laughs> นะคะ จนเพียงหัวสาวแจ๋มพุ้นละพี่น้อง สูงหลายนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้สาวแจ๋มแหน่ก็แล้วกันเด้อนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ สิคอยหาคลิปสาระดีๆ มาให้พี่น้องได้ชมกันเนาะนะคะ หรือว่าสิเป็นกลอนลำนะคะ ฝากพี่น้องติดตามแหน่ก็แล้วกัน สำหรับคลิปนี้นะคะ ลาพี่น้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ